ให้ผู้ชายคนนี้เลย
เราจะเวลาเท่าไร เธอไม่รู้ ฉันยังรักเธอได้เพียงไหน ตั้งแต่เช้าได้มาพบกัน สิ่งเหล่านั้นยังมีความหมาย เธออยู่ ที่เคยบอกเอาไป เรา กับเธอนานจนถึงวัน ที่ฉันหยุดลมหายใจ ยังเคียงข้างกันไป กับคนนี้ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ จนอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเธอ เธอคือคู่ชีวิต ที่ฉันเคยทิ้งฉัน เราเวลา ไม่เคยทำให้ฉันหวั่นไหว ขอบคุณนะ ที่เดินร่วมทาง สิ่งเหล่านั้นที่ตึงที่ใจ ขอลืมเรื่องคำเดิม ที่เคยบอกออกไป ทุกสิ่งที่อยากจะบอกแนท พี่แพทได้บอกไปหมดแล้ว ในเพลงเพลงนี้ ขอบคุณตลอดระยะเวลา แปด ปีที่เดินร่วมทางกันมา ขอบคุณจริงๆ ทุกความหมายทุกความรู้สึก ที่อยากจะบอก ถ้าได้บอกผ่านเพลงนี้ไป อันที่จริงแนทจะพูดอยู่เสมอว่า สถานที่แห่งนี้ ที่ห้องแห่งนี้ ที่วงพวกแพทเคยเล่นดนตรี และในเย็นวันนี้ มันคือที่แรกที่เราได้พบกัน จะเป็นไรไหมถ้าวันนี้ พี่แพทไม่อยากให้เราเริ่มต้นกันใหม่ กับคำว่าคู่ชีวิต แต่งไม่แต่ง
แต่งดีไหมอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณใหม่ ไอ ดี ศูนย์เจ็ดนะคะ ที่แนะนำพี่แพทให้รู้จักแนทนะคะ ขอบคุณรุ่นพี่ศูนย์หกนะคะ ที่ทำให้หนูรู้จักพี่ชายคนนี้ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่แต่งก็คงขึ้นคานแล้วค่ะ คงต้องแต่งแล้วแหละ
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่อยู่ในบรรยากาศที่อบอุ่นตรงนี้นะครับพวกเราวง Perfect Image ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับกับเพื่อนที่เรารักมากที่สุดกับพี่ที่เรารักมากที่สุดนะครับถ้ามีโอกาสนะครับรอบหน้าเราคงได้มีโอกาสเจอกันใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นงานแต่งใครต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลานะครับพวกเรา Perfect Image ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ